สวัสดีครับผมพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มาบุกป่าอ้อยเก่าแล้วครับผม โอ้ย จากผู้ใดมาหยอดเขายิงเนี่ยพี่น้อง มาอ้อยเขาเนี่ย มีแต่ฮอยถาง ของผมก็พุ้นละครับ ฟังพุ้นละ เก่า ว่าพื้นหนูตื่นคักแล้วครับอยู่นี่ ผมสิลองเอาไฟแดง แดงคักๆพี่น้อง เอาไฟแดงครับ ส่องเบิ่ง เพราะว่ามื้อนั้นเอาหยอดข้างนอกอยู่ครับผม เราลองใส่ไฟแดงนะ มันก็ยังพอได้ยิงอยู่เด้พี่น้อง หนูแคะก็ได้ หนูตื่นคนก็ได้ เข้าท่าอยู่ว่าครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิลองข้างในใหม่พี่น้อง หนูให้แคะ หนูตื่นคนนี่ มันสิได้ผลคือเก่าบ่ มันสิได้ผลบ่ ไฟสีแดงๆ ว่าซั่น เขาเจ้าว่า เห็นหลายๆคนเขาเจ้าเฮ็ดนะครับ เขาเจ้าว่าหนูสิบ่ตื่นนะ แต่ว่าเหลียวเห็นตัวหนูนี่ ห้วย แปะสิบ่เห็นหมดนี่พี่น้อง หาตัวหนูยาก แต่ว่าตานี่เห็นแท้ครับผม หนูก็สิบ่ค่อยตื่น เดี๋ยวมื้อแลงสิมาลองไฟแดงพร้อมครับผม เอาผมพี่น้อง ขออนุญาตไปหยอดเขาหนูข้างนอกก่อนครับผม มันสิค่ำ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ตกดินแล้วพี่น้อง ไปพี่น้อง มื้อแลงก็ค่อยมาลุ้นนำกันครับผม สิได้จักหางบ่ ไปผม ขออนุญาตหยอดเขาหนูต่อครับผม มื้อแลงพ้อกันใหม่ครับผม อยู่บ่ครับผม บ่ดิ้นบ่หยัง ตาอยู่หม่องเก่าเด้อพี่น้อง ตาหนูก็อยู่หม่องเก่าผม แต่มันบ่ตื่นติลั่นไปมันน่ะ ตาผมพี่น้อง ก็อยู่หม่องเก่า โอ้ แต่บั้งกะพอกของหั้นมันออกไปก่อนนี่พี่น้อง จักสิถืกบ่ถืกครับผม วันถึงน่าสิดิ้นนะ นี่เว้าอยู่นี่มันก็บ่หนีไปไสนี่ อยู่ซื่อนี่ แต่เขาถืกบัดนี้มันดิ้นแล้วเด้ครับนี่ อยู่ซื่อไหมครับ แต่งบังกับพวกไหมครับพี่น้องขออนุญาตแต่งบังกับพวกไหมครับผม ตายหมูเก่าเด้อครับผมพี่น้อง ยังบ่ไปไสครับผม กินเขายุ่งเด้มตานก็ยุ่งซั่นนะครับผม บ่รู้ว่าถืกบ่เด้อครับนี่ แต่ก็หนูมันไปแล้วเด้ครับผมดิ้นติง เดี๋ยวสิยังบ่ซ้ำครับผมเดี๋ยวสิไปเบิ่งทางอื่นเดี๋ยวสิถ้ายังเห็นอยู่ผมค่อยสิมาซ้ำเดี๋ยวหนูทางอื่นสิตื่นครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้ครับพี่น้อง อยู่พี่น้องอยู่ครับอยู่ โอ้ย เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้ โอ้ บักใหญ่พี่น้องบักใหญ่เลยครับ เอ้ย เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว บังกับพวกพอดีผมก็สิได้หลายตัวอยู่ตัวนี้โอ้ยฟุกพี่น้องเอ้ย ไฟแดงพี่น้องไฟแดงหนูบ่ตื่นครับผม ครับบ่แตกก็อยู่ให้ยิงครับผมนี่ เอ้ยพี่น้องเอ้ย อุ้ย มึงเอาพี่น้องมึงเอา เดี๋ยวเปิดแฟลชกันพี่น้องเปิดแฟลชกัน มึงเอาพี่น้องมึงเอา เฮ้ย ห้องจุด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 พี่น้อง นึกว่าสิบ่เข้ามันเข้าอยู่ตัวนี้ หนูผูครับตัวนี้ใหญ่ไร เฮ้ย เอาเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวปล่อยผม อ๋อ มันแล้วพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวเบิ่งกล่องขออีกก่อนนะผมขออนุญาตเบิ่งกล่องขออีกก่อน เฮ้ยลุ้นน้ำกันอีกครับผมลุ้นน้ำกันอีก เฮ้ย มันแล้วพี่น้องมันแล้ว สรุปเราบ่ซ้ำเด้อพี่น้องนะขอเบิ่งก่อนนะผม มันตายยังไงนี่ ตาหนูก็สิบ่ไป นะพี่น้องเห็นบ่ครับ เห็นบ่เนาะครับแดงๆนะ เดี๋ยวเราเบิ่งพี่น้องเบิ่ง บ่ไปอยู่พี่น้อง เป็นท่าใดก็อยู่ท่านั้นนี่แหละ อยู่อีหลีครับพี่น้อง โอ้ย มันซ้ำตัวนี้ครับ โอ้ยตัวใหญ่อยู่พี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวอยู่ท่าใดอยู่ท่านั้นมันนี่ไหมครับเนี่ยเดี๋ยวเปิดแฟลชโอ้ลืมเปิดแฟลชให้พี่น้อง โอ้ย เอ้า ถืออีหยังคือบ่มี ห้อยหยัง ถืออีหยังก็บ่มีเลือดพี่น้อง เอาแปลกแท้ เดี๋ยว แม่นบ่นี่ครับผม บ่มีเลือดออก เฮ้ยสงสัยพี่น้องสงสัยเดี๋ยวครับ มันก็นอนอยู่ท่านี่พี่น้อง อันนี้เติบอยู่ครับ เดี๋ยวหาแผลกันพี่น้องหาแผลกัน ว่ากันมาถือบังกับพวกมันตรงนี้ เลือดไหมครับผม แม่นอยู่บ่ครับเนี่ย บ่มีเลือดเอาคือเงือดแท้ แค่เดียว เนี่ยครับผม มันถือยังกัดบ่ เราไปงูไปยังตรงนี้ไม้เขียวสองเขียว เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย มีเลือดสิเนี่ย ตายไหมผมไม่น้องยังบ่แข็งบ่หยังเลยครับเนี่ย ตัวนี้ผมเนี่ย เห็นได้กินเขาเห็นได้ตายกินเขาอยู่ นึกว่าไปแล้วก็เลย บังกระโปกดึกใส่ ดึกใส่แล้วเบิ่งเอ้าดึกใส่ถือมันก็บ่ดิ้น ว่าตาอยู่จั่งใดอยู่ซั่นโอ้ยเพียพี่น้องเพีย บังกระโพกกับผมบังกระโพกเพียออกแล้วเพีย โอ้ยถือมึงอยู่เพิ่นน่ะ เราว่าอยู่โอ้ย อยู่ท่าใดอยู่ท่านั้นครับผมโอ้ตัวใหญ่อยู่พี่น้องตัวใหญ่อยู่ตัวแม่ครับผมนี่ โอ้ยเหลือเงืดไหลแต่บ่มีเลือดมีหยังตอนแรกเห็นอันนี้หูเดียวบ่มีเลือดออกว่าซั่น จับไปจับมาออกพี่น้องเลือดนะ โอ้ถือหมกตายเพิ่น เห็นแต่ตาพี่น้องกินข้าวอยู่ก็เลยดึกบังกระโพกใส่ ดึกบังกระโพกใส่เอ้าตาก็คืออยู่เขาคือบ่ดิ้นบ่หยังว่าซั่นของผมสิถือดิ้นนี่ครับเนี่ย บังกระโพกผมนะ โอ้ยเพีย สมพอเพิ่นอยู่นั่นแล้ว ไว้พี่น้องเอ้ยมาอีกแล้วครับผม โอ้ยตกใจแปลกใจหมด มาอยู่ค้าหม่องพี่น้องบ่เห็นฮอดเลือดแหมถือบังกระโพกไว้ ไปครับผมพี่น้องมัน โอ้ยมันแล้วพี่น้องมันแล้วเดี๋ยวเก็บกันครับผมเก็บกัน เดี๋ยวค่อยเบิ้งน้ำกันนี่ครับผม สวัสดีอีกทีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆสวยเติบแล้วครับผม มาสรุปผลงานพี่น้องว่าได้จากหางครับผม พลาดอยู่ครับพลาดหลายพลาด 2-3 ตัวแล้วครับพลาดย้อน นั่งกับพวกเปียกเนี่ย มันก็แตกครับผมพี่น้องแล้วก็ ไฟครับผมเห็นไฟแล้วมัน ลบเข้าไปเลย ผมก็เลยลองเปลี่ยนเป็น ไฟแดงมึงนะครับ เห็ดไฟสีแดงมึงโอ้พอได้ยิงอยู่ด้วยพี่น้อง หรือว่าอาจจะเป็นน้ำ คือช่วงมันเขามากินเขาบ่ครับกินแล้วมันกำลังเพลินบ่ครับเด้งเลย แต่ผมว่าไฟสีแดงมีส่วนในพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ให้ยิงเลยครับผมจากหนูที่มันระแวงอ่ะ อยู่ให้ยิง ถึงสิตื่น เข้าไปแล้วก็ ออกมาอีกคือเก่าผมออกมา บ่โดนก็ออกมา แต่สังเกตแล้วหนูป่าอ้อยมันสิ ถ้ามันเห็นเฮาแล้วมันตื่นเฮาแล้วพี่น้อง มันสิเข้าไปตีมท่ากัดอ้อยปวดผาดปวดผาดก่อนพี่น้อง ผมก็ยืนอยู่นั่นแหละครับยืนจอบอยู่นั่นแหละพอดีเสียงนั่น มันมีเสียงกัดอ้อยแล้วเนี่ย ผมก็เลยเปิดไฟใส่เบิ่งแม่นอีหลีพี่น้องมันออกมาลอยกินเขาอีหลีครับผมเขากวางเขา โอ้มันสลัดมันสลัดอีหลีครับผม มีการเป็ดกัด ปวดผาดปวดผาดพูดแล้วกัดอ้อย ผมบนนี้นะผมหยอดไว้ หมองนั้นแล้วก็อีกหมองนึงครับผมแต่แรกว่าจะไปหยอดอ้อมไปหยอดหมองถ้าพูดแล้วเขาเจ้าอย่างนี้ครับผมเขาเจ้า หาหนูกัน ผมเลย อ้อมผมไปหยอด ทางเก่าบ่ละผมทางใน เลยพอได้ยิงพี่น้อง จะงึดหนูตัวนึงพี่น้องเนี่ย ตัวแม่ตัวนี้ครับตัวที่สองเนี่ย ที่ว่าเห็นตามันแหละครับตามันก็ยุ่งมองกินเขากำลังกินเขาอยู่ ผมเอาบั้งกระโพกไปบั้งกระโพกผม มันแตกเร็วเข้าใจว่าแตกเร็วกว่านี่แหละครับผม นึกว่ามันบ่ถือ ความหมายเนี่ยตัวเนี้ย นึกว่ามันบ่ถือเลี้ยวไปเห็นตาอยู่เก่าอยู่ แม่นหนูบ่ว่าซั่น เห็นตาอยู่หม่องเก่าอยู่ท่าเก่าเลยพี่น้องอยู่ท่าเก่าเลย คันผมสิซ้ำอีกก็ จังได๋ล่ะ ย่านทางอื่นตื่นนะครับก็เลยย่างอ้อม ไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง ที่หยอดไว้ ที่ไว้ไปอีกหม่องหนึ่งครับผม เลยย่างไปกลับมาก็สิว่าสิมาซ้ำแล้วครับผมผมยังอยู่นะ ก็เลยย่างกลับขึ้นมาผมมันก็ยังอยู่ท่าเก่าอยู่พี่น้อง เอาตีนเหยียบหญ้าแล้วย่างแฮงแล้วมันก็บ่ไปครับผม อยู่ท่าเก่าพี่น้องเห็นแต่ตาอยู่ของเก่า คันสิซ้ำอีกก็ย้าน โอ้ยมันสิมุน อย่ามันมุนครับผม เลยตัดสินใจย่างไปเลย ตายบ่ตายอย่ามันสนุกได้บ่ได้อย่ามันให้มันหนีไปก็อย่ามันสนุกย่างเข้าไปแล้ว ออกก็เบิ่งเอ้าหนูอีหลีพี่น้องพี่เบิ่งหนู ตายแล้วอีหลี งงว่าซั่นเด้อหาแผลหาหยังอยู่มันมีเลือดนะครับ เข้าใจนึกว่างูกัดมันบ่แล้วมันนอนอยู่หั่นบ่ซั่นนี่ รีบจับเบิ่งไปเบิ่งมาก็เห็นแผลแผลบ่มีเลือดครับผม ที่ว่าอั่นเป็น หม่องมันเข้า คอเนี่ย มันบ่มีเลือดพอดีจับไปจับมาเลือดออกทั้งอันช่วงตัวมันเนี่ยครับ เลยรู้ว่าถืกบังกะโพก นี่ครับผมพี่น้อง เนี่ยตัวเนี้ย เด็กพออยู่ท่าใดท่านั้นครับผมกินข้าวอยู่ท่าใดท่านั้นนะ เพราะว่าบังกะโพกผมถือแล้วมันสิดิ้นนะครับหนู มันเพราะมันบ่ถือจังบ่ถือแบบมุนนะครับ แต่ตัวนี้นี่โอ้ตัวแรกพี่น้อง ยิง ไว้ดึกบางยุนบังกะโพกใส่หลายเทื่ออยู่บังกะโพกเปียกพี่น้องมันก็ยังอยู่ให้ ดึกใส่อีกอยู่นี่บังกะโพกประมาณ 3-4 เทื่อนะครับ ย้อนบังกะโพกใส่มันก็อยู่คือเก่าพี่น้องผมเปิดไฟแดงครับผมไฟสีแดง แต่ว่าใน กล้องในหยังมันสิบ่เห็นหรอกครับผมเพราะว่าผมบ่ ติดไปหน้าเอิกใต้หน้าอกลงไป ผมสิบ่ผมย้านเห็น บังกะโพกผมนะผมก็เลยเอาไว้ หันให้หันหนีนะครับ ก็คือสิบ่เห็นหนูดอกพี่น้องตอน มันกินข้าว นี่ครับก็โอ้ตัวใหญ่เด้พี่น้องบ่ธรรมดาเด้พี่ เนี่ย ตัวผู้ตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็นึกว่าสิน้อยๆผมเอาออกมาบ่ฮู้ตัวใหญ่ตัวไหนว่าซั่นดอก ตัวแม่แต่ว่าตัวนี้ตัวผู้ครับผมนี่ ตัวผู้ครับบักใหญ่เลยนี่ บ่ถึงโลหรอกครับ บักใหญ่ใหญ่อยู่ อย่างใหญ่เลยครับผม คลิปนี้จบไปส่ำนี้ครับพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม อันนี้หนูน้อย นึกว่ามันหนูใหญ่พี่น้องเห็นตามันน่ะเห็นตัวหนูใหญ่บ่แล้วมันคานออกไปแล้วปึ๊บบัดนี้ตาแดงๆเขาอีกทรงใหญ่ แท้มันหนูสิงตาสวดพี่น้องก็เลยนำบ่ ก็บ่เข้าไปหาแล้วผมจนพี่ละจนสิกลับพี่ละก็เลยเข้าไปหาก็เลยเห็นโคโลอยู่โอ้ย สนุก เลยสิปิ้งนะครับผมก็สิก้อยไหมผมสิก้อยใส่ม่วง ก้อยใส่ม่วงให้หนูน้อยแล้วหนูใหญ่สิเอาไว้ก่อน ก็สิมาเฮ็ดแนวกินมาออมมาหยังกินทีหลัง สรุปแล้วก็สี่หางพี่น้องสี่หางครับผม จะเอาหางง่ายๆนะสองหางครับพี่น้อง นี่ครับ หางใหญ่เลยพี่น้องครับ งามพี่น้องงาม ตอนแรกก็สิเข้าไปฟังทางในบุตรพี่น้องเพราะว่าเห็นมันกัดไว้ ตอนแรกย่างไปยินเสียงมันฮ้องท่านได้เข้าไปฮอดกองเขาเด้อผมอยู่ไกลเติบ อยู่ไกลอีหลีพี่น้อง หมายว่า20เมตร30เมตรมันฮ้องแล้วนะ ผมนึกว่ามันสิบ่เข้ากองเขา ท่านจะได้มาลอยเขาคือเก่าพี่น้อง ห้องๆนี่ก็เขาคือเก่าครับผม จะ เห็นเขาเจ้าใส่นะครับเห็นหลายคนใส่ไฟแดงอะนะยังไม่เจอสั่นตอกสั่นหยังนะ ผมก็เลยเอามาใส่ ปล่อยเขาเบิ่งกองเขาเบิ่ง ก็คิดว่าได้ผลอยู่ดอกครับพี่น้องลองไปใส่เบิ่งนะครับเด้อหม่องหนูแค่ๆแต่ว่าการ ย่างเฮี้ยงหลายอันนั้นหลายก็ไปเบาๆก็ผม มันก็สิมีระแวงแหน่ครับให้มันเห็นเพราะว่ามันเพิ่งอาจจะกินเขา ถ้ามันได้กินเขาเราเปิดไฟแดงใส่นี่ไม่ มันก็ยุ่งสั่นแล้วครับ ผมยังได้ยิงอยู่นี่ขนาดดังแป๊กเสียงซับ บางกระโพกแป๊บๆมันก็ยังอยู่ให้ยิงอยู่ ลองใส่เบิ่งนะครับพี่น้องเด้อไฟแดง เขาท้าอยู่พี่น้องเขาท้าอยู่ สิได้ใส่อยู่ครับตอนแรกผมก็บ่ได้ใส่ไฟแดงหรอกใส่ไฟธรรมดา มันเห็นมันตื่นนะครับกินข้าวอยู่ก็ตื่น เลยเปลี่ยนเป็นไฟแดงเบิ่งครับผม เขาท้าพี่น้องเขาท้า ลองเอาไปใส่เบิ่งครับผม เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่พี่น้อง คลิปหน้าค่อย มาลุ้นนำกันอีกครับผม คลิปนี้ไปแล้วผมสวัสดีครับ